สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะฮะเหมือนเก่าเหมือนเคยสวัสดีครับคุณป้า
ค่ะ
อู้
เห็ดบด
เฮ็ดบด
ห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบมีผักหวานพร้อมหรือผักอะไรผักยัง
อะไรผักเรา
ผักสะเดา
ผักเรา
สะเดาโอ้ห้าสิบบาท อันนี้อะไรนี่โครงไก่จักบาทโครงไก่
โครงไก่สามสิบ
สามสิบ
ฮัลโหล
มีแกงถุง มีแกงจืดมีเนื้อเนาะมีโครงไก่เนาะ
มี
แกงถุงจักบาทครับแกงพวกเนี้ย
สามสิบจ้า
สามสิบอืมมีแหนมด้วย โอ้นี่แหนมน่ากิน
มีผัดหมี่
อันนี้มีปิ้งตูดไก่
นี่เป็นอะไรมินะ
ส่วนอันนี้มี นี่ของหวานน้องปอน
อันนี้กละ
เต้าหู้
เต้าหู้เต้าหู้
ไหนนี่อะไร
อร่อยเลยอันนี้ถั่ว
อยู่ในเซเว่นในไส้กรอกใช่ไหม
ฮะ
ไส้กรอกสิบบาท
ก๋วยจั๊บอันละสิบบาทนะ
ครับเออถ้าบ้านคอยเอิ้นข้าวเปียก
ติดมือกินเลยเค
แต่จริงมันคือก๋วยจั๊บนั่นแหละ
ของเจมีละมี
เอ็มนะ
ข้าวเปียกเส้น
ถ้าเบอร์จ้าเลยได้
อืม
ของหวาน
กี่เลย
ยังไหนในถุงข้างใหญ่
กินไหมนี่ไส้กรอกตอนเย็นเราไม่มีอะไรกินนะ
นี่บอก
อืม
หนัง
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์
หืม
อ๋อสายเอาสื่อภาพยนตร์ไปสาย
มีต้มจืดที่บ้านนะเมะ
สามสิบค่ะ ภาพยนตร์
สามสิบ
มีปิ้งตับนะเอาไหม
โอ้มีซีน
น้ำเต้าหู้อยู่ในตู้เย็น
มีซีนหลอดด้วยนะ
ซีนแห้งซีนแห้ง
ซีนแห้งนี่แหละซีนหลอดนี่พี่น้องนี่ซีนหลอด
จะกินอะไรตอนเย็น
มัดจักบาทย่ายนี่
มันละเศร้า
มัดละซาวนี่นะ
นี่นะเอฟซี
เอฟซี
อะไรที่จะ อันนี้ผัด
มัด
นี่
ปลาดุก
ละซาวเหมือนเก่าเหมือนเคย
เขาเรียกว่าเป็นรถขายของ
จะเอาอะไรที่ทำไปเพราะวันนี้จะรอยายนาง กลับดึกได้วันนี้นะรอยายนางกลับมาได้
อืม
เอากับข้าวทำเย็นเร็วๆกับข้าวหุงข้าวแค่นั้นเอง
อืม
เนาะมันก็น่าจะไม่มีอะไรให้เราเลือก
นี่ฮะ
มีอะไรบ้างกิน
เดี๋ยวหา
เอานี่อ่ะ
มีแค่นี้แหละ
ดูก่อนตังโอ้ตังบ่มี
สามสิบเดี๋ยวมีที่บ้านนะ
จ้าสาม
ยายเส้นได้อยู่บ่ยาย
ได้
ฮะ เส้นได้อยู่บ่ครับ
จะเขียนยายใส่
เอาให้คนอื่นเลือกด้วยใครจะกินอะไร
<laughs> ยายบอกว่า อืมอย่าเลยนะ
อืม
หาของหวานดีจัว
ได้สองแล้ว สองอย่างแล้ว
ผมกินของหวานดีกว่าผมรอช่อง
เอาไหมไข่พะโล้นะ
เดี๋ยวไปเอาเอาสตางค์ก่อนโอ้โอ้ตัวตัวตัว
ต้มจืดใช่ไหม
<laughs> กาววิ่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสตางค์ก่อน เอฟ ซี
เอาเอากี่อย่างเอา
นี่เนาะ
สิบบาทข่อยเอาสิบบาทข่อยกินของหวานร้อนร้อน
สามอย่าง
อ่าระหว่างเราทำงาน เอฟ ซี นะครับนี่
เรามีน้ำพริกกะปิ
ยิ่งเย็นยิ่งร้อนนะ เอฟ ซี แห้งแรงแห้งห้อนเพื่อนว่า
ใครจะทำนะมันดึก
เดี๋ยว เอาตังค์ให้กับ แม่ค้าก่อนนะครับ นี่ครับ
อะไรต่างหากคือของไผ่ของมัน
ยาย
เมื่อกี้
ไอ้ขนมอะไรนั่นนะเมื่อวานเห็นเขากินไม่ได้กินเลยอะไรนะกัปตันคืออะไรอร่อยไหม
เราซื้อไว้ปิ้งพรุ่งนี้เช้ามั้ง
ใช่เหรอ
พี่เดเอาแล้วไม่ใช่เหรอ
มันแซ่บนะแบบกับปลาแต่
เนี่ย
ไม่ไม่พอยังไม่ได้
อร่อยนะ
เจ้าผัดกะเพราอร่อยขนาดนี้แซ่บขนาดนี้ไส้กรอกนี่
เอา
อันนี้
ยี่สิบ
ท่อนละกี่บาทเนี่ย
ชิ้นละสิบบาท
ตอนละสิบ
เอาเหมาหมดนี้เลยฮะ อันนี้เป็นเท่าไหร่ครับ
โอ้ยอ
เอาไว้กินพรุ่งนี้เช้า
อืม
ผัดกะเพราอร่อยใช่ไหมล่ะ
นี่นะจ่ายนะ
เออ
ไม่หนูจ่ายเอง จ่ายเองอืมอะไรใจไผ่ใจมันมิอะไรใจไผ่ใจมัน
จ่ายไฟใจมั่นบ่ จ้า
มีตังทอน
โอ้ยายไม่มีตังทอนเหรอ
ตังทอนจะบาทยาย
งั้นก็
มีแต่แบงค์ห้าสิบ
สามสิบสามสิบ
ทอนสามสิบอ่ะ
ไม่ใช่ของเราหนึ่งกี่บาท
ของเอาสามสิบ
เออก็จ่ายสามสิบไป
นี่ห้าใน
อืม
ยี่สิบนี่ห้าสิบ
ทางนี้มีอะไร
จะพูดอะไรเด้อใจไผ่ใจมันเด้อ
แซนด์วิชเหรอ
เออจ้า
พิซซ่าก็มี ค่อยกินเต้าหู้แล้วค่อยง่าดำนี่แล้วค่อย
ยี่สิบบาทนะเอฟ
งาดำบ่นะ
ซีตอนแรกนึกว่าสามสิบ
อืม เมื่อ
งาขาว
เดี๋ยวเอาให้
วาน
ก็มีบ่
น้องไอ้สักอันดีกว่า
กับข้าวเคลื่อนที่
นี่ครับผมของาดำฮ้อนๆก่อน
นี่หกสิบ
นี่ด้วย
อ๋อขนมหมดพอดี
ในเก้าสิบในเก้าสิบเดียวเดียว
อ่าทางนี้จ่ายก่อน
งั้นเราก็อันเดียว
คือรวม
อืม
ก็ได้
เดียว
อ่ะโอเค
นี
นี่ไงน้องไอ้เอาไหม
่ สามสิบ
เอาไหม
นี่ดูสิเด้อกับข้าวเรา
เราจะดูว่างบในในเก้าสิบมิใน
นะเก้าสิบในหก
ในที่บ้านตัวไหน
สามสิบเหมือนกัน
รถแทบแตกนะเอฟ
ในเก้าสิบใน
ซี
จ้า
อันไหนหกอันไหนหกสิบ
ไปกินพิซซ่าดิ
หกสิบ
ร้อยห้าสิบเดี๋ยวว่า
ร้อยเออ
แม่ค้าอันนี้กี่บาทครับ
แม่นะวะเออ
อืม
สิบบาท
แมนก็แมน
ผมเติมอีกสิบบาทเนาะ
แม่นอะไร
คือไว้
เป็นยังกึม
ข้าวนะเอฟ
ครบไหม
ซี
เราดูงบรวมก่อน
เกินเลยเหรอ
ว่าช่วงเย็นเราน่าจะ
งบกับข้าวของเราที่เหลือนะหกสิบ
คุณยาย นี่
สวัสดี
ของผมสิบบาท
สิบบาทค่ะ
ขอบคุณครับ
บวก
นี่
เก้า
นี่เพิ่นแวะมาอีกแล้วเมื่อวานก็แวะนะ
สิบ เท่ากับ
เอฟซี
ร้อยห้าสิบเอา
ผมก็ได้
ทอนให้ห้าสิบ
เต้าหู้ น้ำเต้าหู้งาดำไปกินไข่ พักก่อนนะครับ นั่งพักก่อนสักพักหนึ่ง เดี๋ยวค่อยลงมือทำงานต่อนะครับ เอฟ ซี
มีอะไรก็โทรมานะโทรมา
พักผ่อนก่อนพี่น้อง
ครับผมพักผ่อน
หย่อนใจ
พักผ่อนกันก่อนครับ
เส้นเหรอก็มีได้ไปป้อมกล้าเหรอล่ะ น้องไปกล้าเหรอ
น้ำเต้าหู้เหรอหรือว่าขนมหวาน
กีฬาโท
ล่าสุดแดงเกิมว่าผมกลาเหรอ เอฟ ซี
ไปอินโทเสร็จเหรออะไรเจียไปเนิ่มไปอินโทกันไหน
น้อยกินน้ำเต้าหู้ด้วยเปล่า
หืม
เสร็จเหรอ
ฮ้อน
ไม่ต้องไม่ต้องดอก
กินเสือบานได้ไหม
มีแก้วมาน้อย
กัดตูดเลยแหกตูดแล้วดูดดูดเลย
อืม อาจจะดูไม่สุภาพนะ เอฟ ซีขออภัยด้วยแต่ว่า
ใช่ มันมันสุภาพสุดแล้ว
อืมมัน
อือหือ
เรื่องจะนายจูจะบื้อคันยายนาง
เป็นไง
ร้อนๆเลย
ร้อนๆนะ
เออขี่หัวปกรอน
พอร้อนๆแล้ว
อย่างอันนี้
กัปตันเอาอะไร
ลม
เต้าหู้เหรอ
น้ำเต้าหู้เหมือนกัน
พอกินร้อนๆกับร้อนๆแล้วมันสดชื่นนะ
ตัดผมหมวกมาสิ
ก็ต้องมีตาอ่อนแล้วก็อะไรใจบุญอะไรดีเนาะ บุญบุญแล้ว
ต้องมีเนาะต้องมีบางนิด
บุญบุญแต่เจนาไม่บุญก่อนไหนอีก
สาธุ
แต่ว่าไปเจียดหน้าละเจียดได้แหละ
เพื่อจะไหนกับบุญ
สาธุ
นั่นไงมีถั่ว
<laughs> นี่ชาวบ้านเป็นมันบอกว่า ดีใจกับยายนาง ได้บุญได้กุศลหลาย
ไม่ใช่วันนี้ไม่ได้ทำเมื่อคืนเลยเนาะ เผื่อพรุ่งนี้เช้าจะกินหรือเปล่า
อืม
วันนี้เราไปทำอะไรรอยายนางกลับมาก็มืดแล้ว
มีไอ้ เม็ดอะไรนะ เนี่ย
ถั่วงอก
จะต้องจำที่บ้านเมะ
<laughs> ไม่ใช่
ลูกเดือ
กันละสิบ
ลูกเดือย อืมอืมอืม ลูกเดือยนะไปกินกับตำตะไคร้ <laughs> ไอ้ลูกเดือย อร่อยนะ ลูกปลาเดือย
กับตันหน้ามันใหญ่เลยนะ ไม่ได้เนี่ยเข้ากล้อง
แม่ครับ เอาน้ำเต้าหู้อีกถุงนึงครับ
อืม
น้องไอ้เงินสิบบาท
ติดใจเหรอ ไอ้ยอ
ซื้อไว้ให้เมีย
อืม
สีเขียวครับ
ไม่ดูเต็มที่นะฮะ
อือ
สุดยอดมากครับ ผมกลัวเมียไม่อิ่มก็เลยสั่งเผื่อ
เรียบร้อยดีเอฟ ซีทุกท่าน
เดี๋ยวดีเดี๋ยวกระลากเรื่อยเลย ไปอุ้มเกินเลย
ตอนนี้พวกเราก็พักสักครู่กันนะฮะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ครับ สวัสดีครับ